และเมนูในวันนี้นะคะเป็นมัสมั่น ribeye สเต็กค่ะ เมนูนี้เนี่ยไม่ได้หาทานได้ง่ายๆนะพี่วิธีการทำนี่จะเป็นยังไงเนี่ยต้องรอดูให้ดีๆ
อืม อืม งั้นก่อนอื่นนะคะต้องไปพบกับน้องชมพู่ในช่วงจับจ่ายนะคะกับเมนูที่มีชื่อว่ามัสมั่นริบอายสเต็กค่ะอืม
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับชมพู่ในช่วงจับจ่ายที่ตลาดยิ่งเจริญเหมือนเคยนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูมัสมั่นริบอายสเต็กกันค่ะ เชื่อไหมคะว่ามัสมั่นเนี่ยนะคะเขาได้รับการโหวตใน Facebook Poll ของ ซี เอ็น เอ็น Go ค่ะ ว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก โอ้แม่เจ้าเขามีคำจำกัดความด้วยนะคะว่าเป็นราชาของอาหาร โอ้ยอยากกินแล้วอะแล้ววันนี้นะคะชมพู่จะต้องมาซื้อเนื้อสเต็กค่ะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เจอเนื้อแล้วเนื้อสเต็กเดี๋ยวเราซื้อเนื้อก่อนเลยดีกว่านะจ๊ะ จะใช้เนื้อแบบไหนดีอะคะ
นี่เลยเนื้อริบอาย
อันนี้คือริบอายเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเราต้องใช้เนื้ออย่างนี้เพื่อทำสเต็ก
ใช่
ทำไมต้องใช้แบบนี้ทำสเต็กอะคะ
เป็นเนื้อที่นุ่มอะค่ะ รองจากตัวนี้แต่ว่าใช้ทำได้
โอเค ถ้างั้น ฟันธงเอาริบอายค่ะ
รับรองว่าต้องถูกใจในความสดใหม่ของที่นี่แน่นอนค่ะ เพราะนอกจากจะมีผักที่สดสะอาดแล้วนั้นยังมีเนื้อวัวเนื้อหมูที่ได้คุณภาพอย่างนี้นี่เองแหละค่ะ
นี่ค่ะ เราได้เนื้อริบอายมาแล้วหนึ่งอย่าง ต่อไปนะคะจะไปซื้อเม็ดมะม่วงกันค่ะ ปกติมัสมั่นเนี่ยนะคะเขาจะใช้ถั่วใส่เข้าไปใช่ไหมคะโอ้ยแต่ของเราจะใช้ถั่วธรรมดาไปค่ะ ของเรามันต้องไม่ธรรมดาโอ้โหเราใช้เม็ดมะม่วงทศพลหิมพานต์ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์กันค่ะให้ดูไฮโซหน่อย แต่อาจจะสงสัยทำไมเราถึงใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ล่ะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย ไม่รู้ละสิ มีประโยชน์ยังไง ไปดูกันจ้า
เม็ดมะม่วงหิมพานต์นั้นอุดมไปด้วยประโยชน์จริงๆเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับถั่วเปลือกแข็งด้วยกันแล้ว ถือว่ามีไขมันน้อยกว่าถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้เมื่อแกะเปลือกออกแล้วจะเก็บได้นานไม่เหม็นหืนยังไงล่ะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะวัตถุดิบทั้งหมดก็เรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะคะ เรื่องจับจ่ายนี้ต้องยกให้ชมพู่เลยนะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น professional แล้วทีเดียว <laughs> แต่ว่าเรื่องเข้าครัวนั้น ยกให้จุ๊บจิ๊บแล้วกันนะจ๊ะ พี่ซื้อให้แล้ว น้องเอาไปทำแล้วเอามาแบ่งพี่ด้วยนะจ๊ะ มัสมั่นราชาแห่งอาหาร
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด สนับสนุนโดย ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
มาแล้ว โอ้โห สวัสดีครับ พบกับเชฟจิ๊บในช่วงบรรเลงครัวอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณผู้ชำนาญการในการจับจ่ายนั่นก็คือพี่ชมพู่นั่นเอง <laughs> อย่างที่บอกไว้นะครับ เมนูในวันนี้นะครับ นั่นก็คือมัสมั่นลิปอายสเต็กนั่นเอง อื้อหืออยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าวัตถุดิบมีอะไรกันบ้าง ไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนผสมและวัตถุดิบนั้นก็มี เนื้อวัว น้ำมันมะกอก ใบพาสลีย์กระเทียมสับ เครื่องแกงมัสมั่นไวน์แดง น้ำปลา น้ำตาล เกลือ มันฝรั่งปลอกเปลือกหั่นเต๋า หอมใหญ่สับ และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ เตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วก็ไปบรรเลงครัวกันได้เลย
แต่วันนี้นะครับเชฟจิ๊บเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ ผมขอแนะนำสุดหล่อของผมครับนั่นคือพี่นาฏครับ ขอเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟของเราในวันนี้ก็คือ คุณน่านหงวิวัฒน์เจ้าของโรงเรียนทำอาหารแสงแดดคุกกิ้งสตูดิโอ
พี่นาฏจะมาบรรเลงครัวกับพวกเรา
เริ่มจากหมักเนื้อครับ ใส่กระเทียมพริกไทยน้ำมันมะกอกและเกลือลงไป คลุกเคล้ากับเนื้อให้เข้ากัน
พอนวดเขาเสร็จเนี่ยเราก็เปิดเตารอไว้หน่อยเพราะเราต้องย่างเขาไฟร้อนๆ
นำเนื้อลงไปย่าง รอให้ด้านหนึ่งสุกก่อน แล้วค่อยกลับนะครับ
นี่เสียงมา แปลว่าใช้ได้ได้ที่อ่านะครับ
เออ ฝนตก <laughs> เซซี่
ย่างของทุกชนิดจะไม่กลับบ่อยๆจะกลับแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับ แล้วเราจะต้องทิ้งให้เขาได้สีสวย
อ๋อครับ
แล้วก็ที่เราใช้ไฟแรงเนี่ยมีเหตุผลว่าเราต้องการให้เนื้อ
ข้างนอกสุก
ข้างนอกเนี่ยสุกอย่างรวดเร็วเพื่อกันไม่ให้
ข้างใน
น้ำน้ำของเนื้อของเขาเนี่ยออกมาความหวานเขาจะออกมาหมดใช่ไหมฮะ
ความหวานออกอ๋อ ครับผมนี่แหละครับคือเคล็ดลับนะครับ
เออ้
โอ
มาถึงขั้นตอนการทำซอสครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน ใส่หอมใหญ่สับลงไป ผัดให้สุกแล้วใส่ไวน์แดง ลงไปเคี่ยวไฟปานกลาง
พอไวน์เราเริ่มงวด
อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ได้ที่แล้วใช่ไหมฮะเราก็ใส่พริกแกง
พริกแกง
มัสมั่นของเราเลยพระเอกของเราอีกแล้ว
พระเอกของเราเลยนะครับ เหมือนที่เรียนมาตอนเด็กๆนะครับ
ดูที่ไหนครับเนี่ย
<laughs> โรงเรียนวัดโรงเรียนวัด
ผัดให้หอมฉุนแล้วค่อยใส่กะทิและมันฝรั่งตามลงไปได้เลย
ทำอาหารเนี่ยต้องต้องชิมนะครับอย่าไปอย่าไปเชื่อเขาว่าให้ใส่เท่านี้เท่านี้ไม่ได้
ครับผม อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเราชอบไม่เหมือนกัน
ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา เกลือ และใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์สับ และใบพาสลีย์ลงไปเลยครับ
อ่าแต่จานนี้นะครับผมขออนุญาตเพิ่มอะไรเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามัสมั่นเนี่ยถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยจะถือว่าเป็นเมนูพิเศษมาก
ครับผม เข้ากันมากเลย
มันต้องเป็นข้าวแบบนี้ครับ เป็นข้าวพันธุ์ดีปลูกดีแล้วก็ผลิตดี <laughs> อร่อยแน่ๆใส่เลยครับใส่เลยครับ
ต้องอร่อยแน่ๆ
นี่ ถือว่าเมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับเป็นเมนูง่ายๆและสำหรับเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่มีวันสำคัญนั่นก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเองลูกๆนะครับสามารถทำเมนูนี้ให้คุณแม่ได้รับประทานได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับต้องขอขอบคุณพี่นาฏมากๆครับนี่แหละครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะรู้เมนูอะไรต่างๆพี่นาฏเนี่ยเขาทำเป็นหนังสือเหมือนกันนะครับของสำนักพิมพ์แสงแดดนะครับและสัปดาห์นี้นะครับผมกับพี่นาฏเนี่ยต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับและสัปดาห์หน้านะครับก็ยังอยู่กับผมกับพี่นาฏอีกเช่นเคยแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมพวกเรานะครับไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
With no limits, that's what I need all the time. I'm with, with, with it, she with it, she not shy, she put it down.